สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigliveboard และเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังรุ่นใหม่จาก Sudio นะครับ ชื่อว่ารุ่น Nio นะครับ NIO นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังในรูปแบบของ earbud ที่มีจุกยางทำให้มันสามารถใส่ออกกำลังกาย แล้วก็มีเสียงที่ดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กับราคาอยู่ที่ 2,400 บาท จะดีแค่ไหนทนทานกับการออกกำลังกายหรือไม่มารับชมกันเลยครับ
เวลาที่คุณซื้อของจาก Sudio นะครับในเว็บไซต์ของเขาก็จะได้ของโดยประมาณนี้นะครับ สำหรับในครั้งนี้ เขาก็มีหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดออกมาเช่นเคยนะครับมันก็จะแกะค่อนข้างที่จะซับซ้อนหน่อยนะฮะ นี่ก็จะเป็นเซต2เซตนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับนั้นก็คือตัวของหูฟังในรุ่นของ Nio นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวของ Care Kit นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดหูฟังนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยทั้งคู่ครับ นอกจากตัวหูฟังแล้วนะครับในครั้งนี้ Sudio ก็มีอุปกรณ์ชื่อว่า Care Kit มาให้นะครับ Care Kit นั้นใช้งานได้ง่ายครับมันก็คือจะมีคู่มือโดยประมาณนี้อุปกรณ์ข้างในได้แก่1นะครับมันจะเป็นตัว ฟองน้ำนะครับ แล้วก็2นะครับก็จะเป็นเรื่องของผ้าอันนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับไม้แคะหู2อันพร้อมกับแปรง1อันนะครับ วิธีการทำนั้นก็ง่ายๆมากครับ พอหลังจากที่เราได้ใช้หูฟังกันมาแล้วนะครับ ในเรื่องของช่วงนี้ก็ต้องรักษาความสะอาดกันนิดหนึ่งนะครับก็ Sudio ก็จะมีอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Care Kit นะครับออกมาซึ่ง Care Kit นั้นนี้ก็จะมีประกอบไปด้วยเข็มนะครับแล้วก็แปรงในการทำความสะอาดนะครับโดยมันจะมีคู่มืออยู่อย่างนี้นะครับบอกว่า จุดไหนทำอะไรนะครับก็เริ่มต้นจากไอตัวแผ่นนี้นะครับอาจจะต้องไปชุบน้ำนะครับเพื่อ เนี่ยครับเช็ดทำความสะอาดด้านหน้า ของตัวเคสนะฮะนี่ ประมาณนี้ นะครับนี่คือ1นะครับ ส่วนอันที่2นะครับนั่นก็คือตัวของผ้านะครับซึ่งเราจะต้องถอดจุกออกมาก่อนนะครับเพื่อเอามาเช็ด นะครับ นี่เช็ดแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเอามาเช็ด ทีนี้ถ้าสมมุติว่าข้างในนะครับตัวของจุกข้างในเนี้ย มันก็จะมีคราบๆอยู่นะครับก็เราสามารถที่จะเอาผ้าเนี่ย เช็ดเข้าไปข้างในได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าพอเช็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องเอาผ้าไปทำความสะอาดก็คือพวกจุ่มเป็นน้ำสบู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมไปทำข้างหนึ่ง นี่ทำแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของแปรง ซึ่ง แปรงนั้นจะมีหมด3อันนะครับก็คือ ประกอบไปด้วยอันนี้ก่อนนะครับนี่อันนี้ทำอะไร อันนี้นะครับ เขาบอกว่าไว้ใช้สำหรับเช็ดข้างในนะครับ นี่เช็ดแบบนี้ นะครับแล้วก็ แปรงออกมานะครับ ก็ทำทั้งสองข้างนะครับ นี่ทำแบบนี้เลย ก็จะได้หูฟังที่สะอาดนะครับที่เก็บหูฟังสะอาดแล้วทีนี้ในตัวของ หูล่ะ ในตัวลำโพงนี้นะครับมันก็จะมีช่องของมันอยู่นะครับแล้วเราก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้นะครับ มาทำความสะอาดนะครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือเช็ดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสะอาดนะครับ มีกี่รูเช็ดให้หมดนะครับนี่ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่ออกแบบให้ใช้งานซ้ำกันนะครับระหว่างข้างซ้ายและข้างขวาฉะนั้นเขาก็เลยให้อีกอันนึงมานะครับ แต่แนะนำว่าเราทำความสะอาดเนี่ยเราค่อยๆทำนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไอตัวของ อุปกรณ์ทำความสะอาดเหล่านี้อาจจะไปทำความเสียหายกับหูฟังได้นะครับ เนี่ยครับก็เช็ดวนๆรอบไปเนี่ยครับก็คือ Care Kit ที่เขา เนี่ยครับคือ Care Kit ที่ Sudio นะครับเขาใส่ใจว่าเฮ้ยคนที่ใช้หูฟังเนี่ยมันจะต้องแบบมีการผจญกับเชื้อโรคที่อยู่ในหูฟังอยู่บ่อยๆเขาก็เลยออกอุปกรณ์นี้มานะครับ สำหรับหูฟังในรุ่น Nio นะครับก็จะมีนี่ครับภายในก็จะเป็น ตัวกล่องนะครับคุมไว้อย่างนี้แล้วก็จะมี accessory อยู่ภายในนะครับ ซึ่ง accessory นั้นก็คือพวกสายชาร์จแล้วก็ ตัวของ ที่เป็นแจ็คเปลี่ยนขนาดหูฟังนะครับ เมื่อเราเอาออกมาได้นะครับก็จะมีนี่ครับเราสามารถที่จะแกะผ่านตรงนี้ได้เลย อย่างง่ายดายนะครับ เนี่ยครับสีของสายก็จะเป็นสีตามหูฟังนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมี ในส่วนของคู่มือนะครับแล้วก็ ใบบอก warranty นะครับ เราสามารถลงประกันเพิ่มได้นะครับเพิ่มอีก3เดือนส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องสืบอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็คือ จุกหูฟังข้างในนะครับ ซึ่งหูฟังในตัวของ Sudio รุ่นนี้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นแบบ รีรีนิดนึงนะครับ แล้วมันจะเข้าหูได้ง่าย เอาง่ายๆครับ มันก็เหมือนกับตัวของ AirPods ทั่วไปนั่นเองครับ คล้ายๆกันนะครับ รูปลักษณ์ดีไซน์ของ Sudio Nio นะครับ ก็จะมีคำว่า Sudio อยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับไฟสถานะแบตเตอรี่นะครับ ก็คือ เนี่ยคุณยกออกมาปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะดูได้ว่าอันนี้ไฟเป็นยังไงนะครับ ในปุ่มนี้ก็จะมีปุ่ม pairing ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ไม่มีอะไรในฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายก็จะมีนี่ครับ เป็น USB Type C สำหรับ ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ เมื่อเราเปิดหูฟังมานะครับ ก็จะมีหูฟังออกมาทั้งคู่นะครับ เราสามารถที่จะดึงออกมาได้เลย แต่ที่สังเกตก็คือว่ามันจะมีการปิดตัวของสติกเกอร์ไว้นะครับ ซึ่ง จะใช้งานจริงๆ เราก็ต้องดึงมันออกนะครับ ก็คือวิธีการดึง นะครับปึ๊ด แล้วมันจะติดนิ้วนิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยดึงออกจากนิ้วเราก็ได้ ถึงจะทำให้หูฟังนั้นสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อ่ะนี้ผมดึงมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะวาง ตัวของหูฟัง Sudio นั้นก็จะมีไฟกระพริบสีขาวนะครับ แต่ถ้าเราปิดเฉยๆเนี่ย มันก็จะดับไปอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายครับ อันนี้ไฟคือจะมีเรืองๆสีขาวแสดงว่ามันพร้อมที่จะ pairing นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการจะ pairing กับอุปกรณ์อื่น คุณกดนี่ค้างไว้ เหมือนกันนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันให้ไฟมันขึ้นกระพริบแบบนี้นะครับ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเข้าไปที่ setting ของมือถือนะครับ แล้วก็เลือกไปที่การเชื่อมต่อหรือว่า connect นะครับ Bluetooth ครับ แล้วหลังจากนั้น รอจนกว่ามันจะขึ้นนะครับ แต่แนะนำว่าไอตัวหูฟังเนี้ยให้คุณเปิดฝานะครับนี่เพื่อให้มันสามารถที่จะค้นหาได้ง่ายนะครับ มันจะอยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้น ทำอย่างไร ไม่ขึ้นคุณกดปุ่มที่ข้างล่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ง่ายๆครับ ถ้ามันไม่ขึ้นอีกคุณถอดหูฟังออกมาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แล้วมันจะขึ้นทันทีนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องกดค้นหาก่อนในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวหูฟังเองจะต้องเป็นไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ ขาวแดงถึงจะมีการเชื่อมต่อนะครับ ก็ เป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ เมื่อคุณกดนะครับ มันก็จะมีคำแบบนี้ครับ ก็คือขอจับ คู่นะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยเท่านี้เองครับ แล้วในตัว setting ของมันก็จะมีเรื่องของการโทรและเสียงเท่านั้นนะครับ จะมีการบอกเปอร์เซ็นต์ได้เพราะว่ามันเป็นบลูทูธ LE นะครับ เหมือนกับ หูฟังทั่วไปนั่นเองครับ
เรื่องต่อไปที่ควรจะรู้นะครับ นั่นก็คือวิธีการสวมใส่มันนะครับ เราก็เปิดฝามันออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราดึงตัวมันออกมานะครับ นี่หน้าตาของมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับตัวของ AirPods นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันดีกว่าก็คือจุกที่เป็น shark fin อันนี้นะครับ ซึ่งข้างที่เราใส่ออกมานั้นก็คือ ข้างซ้ายนะครับ เราก็จะใส่มาปุ๊บ เนี่ยเราสามารถจะสั่งงานนะครับ ก็คือเราหยุดได้โดยการแตะนะครับ ตอนนี้คือมันทำงานทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เลยจะมีเสียงออกมานะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าอีกข้างหนึ่งคือข้างขวานะครับ วิธีการใส่ก็คือใส่เข้าไปก็คือหูเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ การควบคุมของมันนะครับ ก็จะเป็นในการสั่งแค่แตะ เปิดปิดกับเพลงเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแตะเพื่อรับสายได้ แต่ไม่สามารถที่จะแตะแบบนี้เพื่อเป็นการเพิ่มลดเสียงได้นะครับ ฉะนั้นในการปรับเสียงของคุณก็ต้องปรับที่มือถือนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาในเรื่องของคุณภาพเสียงกันดีกว่านะครับ ก็ผมได้ทดลองฟังเพลงทั้งหมดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด เป็นเพลงแล้วก็ให้คุณได้รับชมกันว่าผมฟังเพลงอะไรอยู่นะ และเสียงออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เพลงแรกนะครับที่เราได้ทดลองฟังนะครับ เป็นของ Brian McKnight นะครับ ก็คือเพลงนี้ ซึ่งเพลงนี้นั้น คุณภาพของตัว เครื่องดนตรีนั้นค่อนข้างที่จะจัดมาก แล้วก็เสียงตัวของ Brian McKnight นั้นเข้ากับเครื่องดนตรีได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ คุณภาพเสียงนะครับ ที่ออกมาก็ถือว่าค่อนข้างคมชัดดี แต่เบสนั้นก็มาแบบเต็มๆครับ อีกเพลงหนึ่งนะครับ นั่นคือเพลงนี้ครับ Get Lucky นะครับ ซึ่ง Get Lucky นั้นก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของตัวเครื่องดนตรีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นความคมชัดของนักร้อง และก็เครื่องดนตรีที่เรียกได้ว่าโอเคมากนะครับ ก็ยังตอบสนองได้ดีอยู่นะครับ และทีนี้ผมจะขยับไปที่เพลงที่ผมคิดว่าเบสมันค่อนข้างจะจัดก็คือเป็นเพลงนี้ครับ Morning After นะฮะของ Boom Boom Satellite นะฮะเป็นวงจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ จะเป็นแนวที่เป็น EDM นิดๆนะฮะ ก็ คุณภาพของเสียงก็มาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ถามว่าถ้าเทียบกับตัวของถ้าไม่ได้ใส่ไอตัวจุกยางนี้นะครับ ก็จะมี จุดด้อยก็คือมันจะหลวมไปนิดนึง การที่ใส่จุกยางแบบนี้เนี่ยทำให้ Sudio Nio นั้นแน่นมากขึ้นนั่นเองครับ
อันนี้เป็นการทดลองในการอัดเสียงนะครับ ผ่านโดยรูปแบบการถ่ายวิดีโอนะครับ ผ่าน Samsung Galaxy A21 Ultra แต่ว่าผมใช้หูฟังของ Sudio รุ่น Nio นะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองครับ ก็
เอามาจับโดยประมาณจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือปรับเป็นรูปของบลูทูธก็คือใช้ไมโครโฟนของหูฟังนี้เต็มรูปแบบโดยสภาพแวดล้อมจะมีการเปิดเพลงแล้วก็มีบรรยากาศปกตินะครับของพวกยิมต่างๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ และถ้าสมมติแถมนิดนึงกัน ถ้าเปิดแมสมานะครับ มันก็จะเสียงให้โดยประมาณแบบนี้นะครับ เสียงก็จะสังเกตว่าจะชัดกว่านะครับ ทดลองอัดเสียงนะครับผ่าน Sudio Nio นะครับ ซึ่งอันนี้เราได้ทดลองในสภาพแวดล้อมปกตินะครับ ไม่ได้เป็นห้องนะครับ ก็จะมีเสียงเพลงเสียงอะไรต่างๆเนี่ยล้อมรอบผมอยู่นะครับ เสียงผมออกมาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับว่าถ้าเราอยู่ในห้องเงียบๆนั้นเสียงออกมานั้นจะเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับอันนี้นะครับก็คือการอัดเสียงด้วย Sudio Nio นะครับ ก็เป็น ตัวของ อัดในห้องนอน ซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่เงียบกว่าแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ก็สังเกตว่าเสียงผมนั้นจะได้ยินชัดเจน กว่า แล้วถ้าหูฟังอันนี้ในการใช้ออกกำลังกายเป็นอย่างไรนะครับเท่าที่ผมได้ทดลองใส่แล้วก็วิ่งอย่างที่คุณได้เห็นอยู่นี้นะครับ หูฟังก็ยังมีประสิทธิภาพในการเกาะที่ดีใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันมีจุกยางที่อยู่ที่หูแบบนี้นั่นเอง ตัวหูฟังนั้นกันเหงื่อได้ระดับ IPX4 นะครับ ก็สามารถที่จะกันน้ำ แต่ว่ายังไม่สามารถใส่อาบน้ำได้นะครับนี่ต้องทำความเข้าใจใหม่
อีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือจุกตัวนี้นะครับที่เราไม่ได้สาธิตในการใส่นะครับวิธีการใส่กลับไปก็ง่ายๆครับนี่ครับ ก็คือเราหาจุกที่เราต้องการวัดไซส์ที่ได้นะครับเรามาใส่ ก็จะทำให้มันแน่นขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการลงน้ำไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า Sudio Nio นั้นกันน้ำในระดับ IPX4 นะครับก็คือโดนเหงื่อได้แน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วงแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ใส่กลับเข้าที่ชาร์จเพื่อจะให้หูฟังนั้นพร้อมใช้ต่อไป แล้วก็มาถึงเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะส่งไปสรุปนะครับนั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวของแบตเตอรี่เองนะครับสามารถใช้ได้ทั้งหมด20ชั่วโมงนะครับโดยกล่องนี้ชาร์จได้หมด4รอบตัวหูฟังเองนะครับก็มีแบตเตอรี่ที่สามารถฟังได้ต่อเนื่องถึง4ชั่วโมงนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานมากๆเลยทีเดียวครับ
นอกจากนี้นะครับในส่วนของเว็บ Sudio นะครับวันนี้เราจะพาทัวร์กันเลยนะครับหลังจากเรารีวิวเสร็จมันก็จะมีทางรุ่น S นะครับเป็นรุ่นที่เราได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็เป็น รุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่มีสเปคที่ดีนะครับแล้วก็จะมีรุ่นต่างๆค่อนข้างเยอะพร้อมกับนี่ครับมี Care Kit ขายด้วยนะครับก็คือ Care Kit สามารถใช้ได้กับ หลายๆ product เลยนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็มีคอลเลคชันของหูฟังและลำโพงมาให้ด้วยนะครับ เนี่ยเราสามารถดูได้ นี่ก็มีหลายรุ่นนะครับ แล้วก็มีรุ่นที่เราเคยรีวิวไปแล้ว เช่นรุ่นนี้ครับแฟมผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับ เสียงดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นแบบ สายนะครับ แล้วก็เป็นแบบสายเช่นเดียวกัน เนี่ยครับ ก็คือสามารถเข้าไปดูแล้วก็กดสั่งซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็ใครที่ซื้อในช่วงตั้งแต่ วันที่ผมขึ้นคลิปนี้จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้นะครับ ก็จะได้รับโค้ดลดราคาไปนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้กันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ทัน เดี๋ยวรอเร็วๆนี้ติดตามกันต่อในเพจนะครับ อาจจะมีโค้ดใหม่ๆมาให้คุณได้กดซื้อหูฟังดีๆแบบนี้ครับ มาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับตัวของ Sudio Nio นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผมกำลังจะเก็บเข้าไปในกล่องอยู่ดีนะครับ เพื่อให้มันไปชาร์จไฟนะครับ จุดเด่นก็คือในเรื่องของคุณภาพเสียงที่เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ แล้วก็มี ราคาที่ไม่ได้แพงพร้อมกับไมโครโฟนคู่ Adaptive ทำให้มันสามารถที่จะเก็บรายละเอียดของเสียงผู้สนทนาได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีจุกยางที่สามารถ เปลี่ยนได้หมดสีขนาด เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าไอ้ตัวจุกยางนั้นอะเวลาถ้าคุณออกกำลังกายเนี่ยอาจจะมีเหงื่อเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็ ลองถอดทำความสะอาดดูนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณทำความสะอาด ยังไม่ดีเนี่ย มันก็มีชุด อุปกรณ์เสริมชื่อว่า Care Kit มาให้ด้วยนะครับ ซึ่ง Care Kit นั้นผมก็ได้สาธิตไว้นะครับ ว่ามันสามารถทำความสะอาดได้ง่ายจริงๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเรื่องของการดูแลสุขภาพหูฟังด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Bluetooth เวอร์ชัน 5.0 นะครับ ห่างไกลได้ 10 เมตร แล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับที่สามารถอยู่ได้นานมากๆเลยทีเดียวนะครับ สูงสุดเกิน 20 ชั่วโมงอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจหูฟัง Sudio รุ่นนี้ก็สามารถสั่งได้จากทางออนไลน์ ซึ่งอยู่ข้างล่างลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับการรีวิวก็ขอจบลงแต่เพียงนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้น รอติดตามชมในช่องนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ Sudio นะครับ ที่เอื้อเฟื้อหูฟังมาให้เรารีวิวในครั้งนี้ แล้วก็พบกันใหม่คลิปรีวิวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ